คนนี้เจ็บเจ้านะ
อืม
กันอยู่ตานุ่งว่าบ้านเลยไม่จัดเลย ใต้ล่างงัว
ป่าม่วนมาเร็วที ไล่ที่นั่นนี่เห็นไหม
จับเร็วๆ จับเร็วๆ อ๋อมา
ระวัง
แล้วก็ไปหน้าหนังกู
เออเห็นไหม อืม
ไม่คือจับลึกจับลึกกลุกมันหน่อยแล้ว ไม่ง่ายกันเลยเมนูง่ายว่าคิด
อืม
ว่ากันได้วันนี้ด้วย
วางกันได้ โอเคก็เหมือนอะไร
จับติดอยู่เราเนาะ จับเราเนาะ จับล็อกบนโก้
ล็อกเก้า ล็อกบุญ
อย่าจับล็อก อย่าจับล็อกเองมาที่เหมือนไม่รู้วางอะไรแล้ว
มัน เดี๋ยวมี ไอ้เดียว บีบคอเดียวบีบคอเปืนเดียว อาโคเปืนติดอยู่เดียว อืม เดี๋ยวไม่ไป กิน
กูเล่นได้ไม่กี่นาทีแล้วตัวเนี้ย
ว่า อืมไม่มันเพิ่งจับนี่มันจำจับ
จับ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 ที่ดูจับตรงนี้
พอไปอยู่โรงพักกันเนี่ยมันจับเก้งจริง
พอโยกปักจับแก้งเลย
เยอะนาย
ยกหน้าจับแก้งกันตัวนี้ อย่างโดด
เยอะจ้าว่างนี่
จับมายุดเลยบ้างนี่
อย่าเจ้าพี่อย่าเจ้าตัวเดียวมันนี่ไม่ว่างเลย
อืม
ติดเลยเดี๋ยว
อืม
มาเล่นเนียนไหมตัวเดียว
อืม
ได้ต้องทำนาทีแล้ว
อืม อืม อืม
มันก็ไม่มันไม่โผล่เราดู
มันจนไปลามามันนะ
มันปลอมตัวด้วยนะ อนุปลอมตัวนี่ไม่ปลอมตัวมาดู
อยู่ปนี้นะกล้ามระวังนะกล้ามทิพ
ไอ้อันแรกเหลียวไอ้ก้าวไม่เลย แก่แก้วตู้
บุนี้ตำรวจ
ฮะ
ลูกจำปาเกี่ยวกับปีมีตู้ ทางอาที่แต่ตัวแปรเมื่ออย่างว่า
มึงป้องกันทีดิ
มันว่ามันหาคิ้วเนี่ย
ป้องกัน
หนาตามไปนึง
หาด้ามเป็นนึง
มัน หัวอยู่แถวนี้กันเนี่ยผมแต่ก็ปรับแบบนี้มาเดี๋ยว
อืม มันว่าอยู่ที่นี่จีนี่คน
มันไอ้ก้าววันอยู่แถวนี้แหละอยู่แบบนี้
อืม
ก็เจอไปได้บิ๊กก็ยังไอ้ปอปืนเราพี่ไอ้เบง
เจือกไอ้เบาเจือก เจือกไอ้เบา ไม่จักไม่มีอะไรเลย
อันนี้ปั๊มตัวที่เดือนนู้นมันนี่
มันนี่ไอ้รุด
ไม่รู้
ไม่อะไรกิน ฮะ อืม อืมดุดไหม
รุดรุดเองไงรุดเร็ว มันปบปลำยิงเข้าไปเบื่อยังไง
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว ช่วยเขาวะ
อยู่ตัวนู้นนะ
เกิน
บนว่าในตัวนี้ว่าเรื่องว่าเรื่องว่าป้าว่าเกียกเกียกเพื่อกันครับ
นอนไปบุญพี่วันนี้ นอนมึงไอ้ตุบไปได้พี่
อืม อุ้ย
อืม
ปิดไปกัน
ไอ้นั่นคือ
นูเตะกันนะมัน เตะจะไป
อืม
เดี๋ยวขอจับไปได้หยิบเรื่องมันจะจับ
อ๋อ
จับ ไม่จับถึงเยอะอย่างนั้นเลย
มีไหม
อืมอยากไป เร็ว